ครับสวัสดีนักศึกษาทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็วันนี้เรามาพบกันนะครับนักศึกษาปี 3เนาะเรามาพบกันในคลาสเรียนของเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Computer Aided Drawing นะครับ โดยผู้สอนนะครับกับผมอาจารย์เชิดชูเกียรติ ผาคำนะครับ ได้รับมอบหมายให้มาสอนในรายวิชานี้ ซึ่งเป็นรายวิชาเลือกที่ผม เลือกมาให้นักศึกษามี skill ในการเขียนแบบในคอมพิวเตอร์นะครับ เพิ่มเติมไปนะครับ ต่อมานะครับประวัติของผู้สอนนะครับกับผมอาจารย์เชิดชูเกียรติ ผาคำนะครับ ประวัติปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ ก็ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาช่างยนต์นะครับ การศึกษาระดับปริญญาโทนะครับ จบจากวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ สาขาวิศวกรรมพลังงานทดแทนนะครับ ปริญญาตรีจบจากอุตสาหกรรมบัณฑิตเครื่องกลนะครับ สาขาเทคโนโลยีเครื่องกล จากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนานะครับ ต่อมานะครับมาแนะนำรายวิชาที่เราจะเรียนกันนะครับ รายวิชาที่เราจะเจอกันในรายวิชาปีนี้นะครับ หรือว่าเทอมนี้เป็นเทอม1/2563นะครับ รายวิชาวิชาเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ รหัส 2101-2207 นะครับจำนวน 3 หน่วยกิตที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็ประมาณ 54 ชั่วโมงต่อ 54 ชั่วโมงต่อภาคเรียนนะครับ 3 คาบต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่ง ของผมเนี่ยหลักๆจะสอนในโปรแกรมเขียนแบบเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ เขียนไปด้วยในการสอนผมจะสอนเขียนไปด้วย และสอน ผมทำคลิปวิดีโอมาสอนด้วยนะครับ มาเพื่อเป็นง่ายในการศึกษาของนักศึกษานะครับ วัตถุประสงค์นะครับของการเรียนรายวิชานี้นะครับ ให้นักศึกษาเนี่ยหนึ่งนะครับ เข้าใจหลักการการเขียน แบบเครื่องกลโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้เรียกว่าโปรแกรม Autodesk Inventor นะครับ Inventor 2018 ตัว LT เนาะเป็นตัวเขียนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ 2D Sketch ถึง 3D นะครับ แล้วก็ เขียน แบบเครื่องกลโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ข้อที่ 2 และข้อที่3นะครับ มีกิจจนิสัยที่ดีในการทำงานที่มีความปราณีตรอบคอบนะครับ ปลอดภัยและมีจิตสำนึกในการรักษาสภาพแวดล้อม รายวิชานี้หลักๆคือ นักศึกษาต้องใช้ความรู้ที่ผมสอนแล้วเอาไปเขียนลงคอมหลักๆผมอยากให้ได้สเก็ตพื้นฐานก่อนนะครับเพราะเราเริ่มจากการเป็นมาเรียนที่เนี่ยเราเริ่มจากการเขียนแบบมือใส่กระดาษ A3 ใช่ไหมครับหลังจากนั้นต่อตัวนี้เป็นตัวต่อจากตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3ตัวที่3จะเป็นตัวเขียนแบบคอมนะครับซึ่งปัจจุบันถือว่าการเขียนแบบคอมเนี่ยมีหลายโปรแกรมมากที่เขา support เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเรามาถึงมาใช้โปรแกรมนี้นะครับ ต่อมานะครับสมรรถนะรายวิชาคุณต้องทำอะไรได้บ้างนะครับข้อ1คือคุณต้องแสดงเกี่ยวกับหลักการในการเขียนแบบเครื่องกลในคอมให้ได้ในรายวิชานี้นะครับข้อ2คุณต้องเขียนแบบเครื่องกลโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามหลักและกระบวนการที่ผมสอนนะครับและสามารถบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้เป็นการเสริมของในรายวิชาการ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ คำอธิบายรายวิชานะครับในรายวิชานี้คุณจะศึกษาและปฏิบัติเลยนะครับศึกษาและปฏิบัติอันนี้เน้นลงมือทำจริงเนาะเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมพื้นฐานชุดคำสั่งในการเขียน 2D 3D ครับการแสดงภาพการจัดไฟล์และการพล็อตการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปซึ่งโปรแกรมที่ผมเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้นะครับหน้าตาเป็นยังไงแล้ววันนี้ผมจะสอนในการติดตั้งโปรแกรมเนี่ยถ้าใครมีคอมเนี่ยสามารถดาวน์โหลด ตัวโปรแกรมของผมไปและติดตั้งได้ซึ่งผมจะแปะลิงก์เล็กๆนะครับเอาไว้ข้างใต้คลิปนี้เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเอาไปศึกษาเกี่ยวกับการโหลดนะครับซึ่งเป็น ตัวทำที่เป็นสำหรับ student ในการ เรียนการสอนนะครับต่อไป เอกสารประกอบการสอนนะครับ ผมมีเอกสารประกอบการสอนให้นะครับเป็นเอกสารประกอบการสอนที่ผมแต่งขึ้นเองนะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับมาจากหลายๆหนังสือนะครับแต่รุ่นผ่านมาเขาใช้หนังสือของอาจารย์ยงยุทธพุ่มทิมนะครับสำหรับ พิมพ์เมืองไทยนะครับแต่ของเราใช้เป็นเอกสารประกอบการสอนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเนาะเพราะว่าผมเป็นคนรวบรวมนะครับก็ไม่ได้เขียนใหม่ครับเป็นการรวบรวมขึ้นมานะครับอีกไม่นานครับจะได้เขียนใหม่แล้วครับเนาะมีหนังสือเป็นของตัวเองแน่นอนนะครับชั่วโมงที่เข้าพบผมได้ก็คือคาบที่8นะครับส่วนนักศึกษาวันอาทิตย์ผมจะทำเป็นคลิปให้ท่านนะครับไปลองเขียนไปลองโหลดโปรแกรมมาใช้เนาะผมคิดว่าไม่ยากเท่าไหร่ครับเนาะเราเรียนทางออนไลน์ก็ได้วัน ทวิภาคีเนาะเพราะการเรียนการสอนเราจะสอนกันทั้งหมดอยู่4ห้องนะครับห้องปวช 301 32 33เนี่ยเรียนปกติกับผมเรียนในห้องคอม เรียนในห้องคอมของวิไลนะครับแต่304เนี่ยเป็นห้องของทวิที่ต้องทำการเรียนการสอนผ่านระบบเรียกว่าผมสอนผ่าน วิดีโอแล้วเอาไปให้ท่านในการเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีช่องทางในการติดต่อทั้ง 3 ผ่าน Google Classroom Google Classroom ผมจะสร้างไว้เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยลองนะครับลองมาใช้ในการส่งงานเป็นไฟล์เป็นอะไรนะครับ ผ่าน Google Classroom ตามนี้นะครับ 301 ก็เรียงเลยนะครับ T V U Q W Q R 302 รหัส MJCH55A 303 ก็จะเป็น MI Y 6 E X G นะครับ 304 หรือว่าทวิภาคีของเราจะใช้เป็น Q Z Y T L L I ให้นักศึกษาเข้าไปโหลด Google Classroom มานะครับ แล้วก็เพิ่มแอดเข้าห้องเรียนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะขึ้นบทที่1นะครับ เกี่ยวกับการแนะนำโปรแกรมก่อนคร่าวๆนะครับ ซึ่งโปรแกรมของเราเนี่ยมีอยู่เรียกว่าโปรแกรมAutodesk Inventor นะครับ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาเปิดพร้อมๆกันนะครับ ผมขออนุญาตตัดภาพไปที่หน้า Windows ผม
ครับ ต่อมานะครับเรามาดูหน้าตาของโปรแกรมที่เราจะเรียนในทำการเรียนการสอนกันนะครับ ก็โปรแกรมที่เราจะใช้นะครับเป็นโปรแกรมของบริษัท Autodesk นะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Inventor ตัวนี้นะครับ Inventor เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ3เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกคือเวอร์ชัน LT LT เนี่ยเป็นตัวที่เราจะทำการเรียนการสอนเพื่อเนื่องจากมันเป็นตัวที่สำหรับให้การฝึกเขียนตั้งแต่เริ่ม skill ตั้งแต่เขียน 2D Sketch แล้วก็แปลงเป็น 3D หลังจากนั้นก็สามารถเอาไปแตกใส่แบบหรือว่าเป็น drawing ได้ เป็นแบบสั่งงานได้ ตัวที่ 2 เป็น Autodesk ธรรมดานะครับ Inventor ธรรมดา ก็ตัวนี้ก็จะใช้ในการเขียนแบบทั่วไปนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่ผมกำลังจะคลิกอยู่ที่ใช้อยู่ก็คือเป็น Autodesk Inventor Professional อันนี้ใช้สำหรับการทำงานจริงนะครับมีการประกอบแบบ มีการนำเสนอแบบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะเรียนกันหน้าตาเป็นตัวนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอแนะนำนะครับ ว่าโปรแกรมทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ขออนุญาตเข้าโปรแกรมนะครับ วิธีการเข้าโปรแกรมอันนี้เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองนะครับ ผมจะเอาไฟล์ลงไว้ใน Google Drive นะครับ ให้ท่านไปดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งตามคลิปวิดีโอที่ผมสอนนะครับ ผมจะมีคลิปวิดีโอแปะไว้ยังลิงก์ด้านล่างนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะใช้คอมตัวเองในการเขียนแบบนะครับก่อนอื่นนะครับ เข้าไปตัวโปรแกรมนะครับ วิธีการเข้าก็คลิกขวาที่ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วกด Open หน้าต่างของตัว Autodesk Inventor LT นะครับ 2018 เนี่ย ตัวเนี้ยก็จะเปิดออกมาให้ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ โอเคครับ เปิดขึ้นมาแล้วครับ ท่านก็ไปดูที่ Learning นะครับ ตัวของ Autodesk Inventor เนี่ยหลักๆ มันจะแบ่งเป็น3 part หลักๆ ที่เราจะทำงานกันเนาะ ตัวแรกเนี่ย ก่อนอื่นที่เราจะทำงานได้เนี่ยก็ก่อนที่จะสตาร์ททำการเขียนแบบเนี่ยเขาบอกให้เราเนี่ยทำการวัดขนาดวัดสเกลให้เรียบร้อย แล้วเอามาเขียน การเขียนแบบที่เป็นการเขียนแบบเริ่มต้นนะครับ จะเป็นการสเก็ต 2D 2D ก็คือรูปแกน x กับแกน y เนาะ 2D นะครับ ก็จะเป็นตัวใส่ขนาดนะครับ ใส่ขนาดความกว้างความยาวความสูงให้เสร็จ หลังจากนั้นเราเขียน 2D เสร็จปุ๊บ มันจะแปลงออกมาเป็น 3D นะครับ 3D เนี่ย 3D Sketch เนี่ยก็จะเป็นการออกมาเป็นรูปแบบของตัวโมเดลละ นะครับ หลังจากนั้น เขาเรียกว่าไฟล์ part นะครับ หลังจากนั้นเราจะเอามาประกอบแบบเรียกว่าไฟล์ assembly ตัว assembly เอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนมาประกอบกัน เรียกว่าการประกอบแบบหรือว่า assembly ภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นเราจะนำเนี่ยครับนำตัวชิ้นงานของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอามาทำการเขียนแบบสั่งงานหรือเรียกว่า drawing นะครับหรือว่าแบบสั่งงาน drawing นะครับถ้าออกมาเป็นแบบสั่งงานได้เราก็สามารถนำไฟล์พวกนี้ครับเอาไปให้ ช่าง operate ต่างๆ สามารถสร้างวัสดุที่เราจะเขียนแบบได้ การเขียนแบบเนี่ยคือการสื่อนะครับสื่อทางด้านช่าง ที่ว่าจะเอาความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่เนี่ยมันต้องมีแบบในตัวเป็นตัวกำกับนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆการเรียนวิชานี้นะครับ ผมจะสอนให้ท่านตั้งแต่การเริ่มสเก็ตนะครับ การ ผลิต 2D แปลงมาเป็น 3D แล้วสามารถเขียนแบบเป็น drawing ได้ นะครับ โปรแกรมนี้ก็สามารถทำงานได้ประมาณนี้นะครับ จะเดินตามรอยเท้านี้นะครับ เห็นไหมเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ เริ่มต้นก็ ชิ้นงานเดินออกมาเป็น 2D ครับ แปลงจาก 2D มาเป็น 3D นะครับ จาก 3D มันก็จะมีชิ้นส่วนหลายชิ้นใช่ไหมครับ เราก็มาประกอบร่วมกันก็เรียกว่าการ assembly นะครับ การประกอบแบบ หลังจากการประกอบแบบเราก็จะแตกแบบออกไปเป็นอะไรครับ แบบสั่งงานหรือว่า drawing หลังจากนั้นเราจะถึงจุดมุ่งหมายของการเรียนการสอนครับ ก็การเรียนวิชานี้ต้องถ้าสำหรับ AU 301ถึง303เนี่ยจะเรียนอยู่ในห้องนะครับ ในห้องกับผมนะครับ หลักๆผมก็จะทำคลิปวิดีโอเป็นพวกการเรียนการสอนเพิ่มเติมให้นะครับ แต่ ทวิภาคี AU 304 ทวิภาคีก็เดี๋ยวถ้าท่านมีคอมนะครับ ท่านก็ทำไปตามคลิปวิดีโอที่ผมอัพให้เรื่อยๆนะครับ ผมพยายามจะศึกให้นักศึกษาได้ศึกษา เพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็น เพิ่มสมรรถนะในตัวคุณนะครับ เหมือนเพิ่มมีดอีกสักเล่มติดตัวคุณเพื่อเอาไปใช้ในอนาคตนะครับ โปรแกรมนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ใช้ได้ตลอดนะครับ ถ้าเป็นใครอยู่ในสายงานนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากฝากไว้ว่าเดี๋ยวเปิดเทอมมานะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ แล้วขอให้ท่านตั้งใจในการเรียนการสอนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวเจอกันเปิดเทอมวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ สวัสดีครับ